ดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะพาไปเกี่ยวหญ้าให้วัวเด้อ ไปนู่นแหละหนองหานแหละเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ถึงแยกแล้ว
พูนรถพูนรถ
แยกมา
รถใส่
แยกทางนี้ไปสังฆะ
พูน
นี่เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวไปละพันนี่
แยกทางนี้ไปสีขอ
เขาเห็นขั้นเขาเลี้ยวอยู่ตัวนี้ก็เลย
นี่ก็ขั้นนี่
เออ เถียงกันอีกแล้วสวัสดีจ้าพาพี่น้องจะพาไปเที่ยวทุ่งนา
ไป
<laughs> เกี่ยวหญ้าให้วัว ไม่ใส่หน้ากากโดนปรับหกพันค่ะว่ะพี่น้องต้องใส่ตลอดช่วงนี้ รู้หน้าไม่รู้ใจเด้อเห็นหน้าไม่เห็นคนค่ะว่ะ เห็นตั้งแต่เสียงเว่าไม่ต้องเบิ่งดอกเนาะหนาเนาะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปลุย โอ้ เขาเริ่มไถวานแล้วพี่น้อง หวานข้าวแล้วนะคะยายสอนกับสิวานอีกสองมือมือนึงแหละ มืออื่นนี่แหละ พี่น้อง เที่ยวไปเรื่อยๆโน้นเขาวานละตัววันนี้อีสวยบ่เฮ็ดก่อน
ที่ท้องดีดีเว้ย
บ่ นั่นยังว่าเขาสิเฮ็ดงานเฮ็ดปั๊มน้ำมันเสื้อเป็นหยัง นั่งรถเที่ยวด้วยกันเด้อคุณยาย เอา เอฟ ซี พันหกร้อยคนนั่งรถไปด้วยกันเด้อ ว้าว โอ้ย
เลี้ยว
เลี้ยวไปหนองหานแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเดินเก็บเห็ดขมด้วยนะมันจะมีหรือเปล่าไม่รู้
ทางกลุ่มก็มีไปนะ
โอ้ยเบิ่งหลุมหลุมหลุม เนี่ยต้นมะม่วง
มองไปก่อนจะสอนมีลูกไหม
ไป <laughs> นี่
เดี๋ยวยังไม่ถึงเดินวิ่งไปอีก
นี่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 
ที่มีดอกนี่แหละ
นี่นี่ของยายสอนนู่น
ไหนลูกมันโอ้โอ้โอ้ลงเก็บเอาว่านี่
นี่ของยายสอนนี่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  นี่อุ้ยลูกใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บเก็บอยู่บ่
เออลงเก็บไปกินเนาะ
เดี๋ยวกลับมาค่อยเก็บ
เอาเอาไปกินนี่ของยายกรหนูของยายกรเหลือกี่ลูกเอง
นี่ของยายกร เออ ของยายกรก็เหลืออยู่
ลูกลายอยู่ตึง
เดี๋ยวเก็บบักม่วงก่อนพี่น้อง ไม่หน่วยบ่ล่ะนี่ต้นของยายสอนนี่ โอ้ยเขาเก็บไปกินหมดแล้ว ดกดกติดนี่แต่ว่ามันบ่มีหน่วย เขาเอาไปกินหมดอะไรนี่ โอ้ยเหลืออีกหน่วยหนึ่ง เขาไปกินหมดแล้วนี่ อืม เอา เอาสองหน่วยพ่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เก็บบ่ได้เก็บบ่ได้ โอ้ เออ หูหน่วยหนึ่งบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่วยใหญ่ดีกว่า โอ้ยแว่นตาข่อยตก อืม อือ อือ หน่วยบักใหญ่เลย หลายหน่วยอยู่ตัวละพี่น้องจ้านี่ เอาหลายอยู่บ่เอาไว้มันสุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ อือ อือ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวหาหกหน่วย
สะพานประแสสินลงไปในแม่น้ำ ประแสจมหายไป นักประดาน้ำกู้ประชาชนของนายนิมิต จิ๋วขุนทศอายุ สิบเก้า ปี คนที่กระโดดลงไปเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนบริเวณบริหารธุรกิจ เอาบัญญาสาเจ้าคือบ่เบิกมาใส่เบิกจังไหนบ่มีแม่เนาะ แต่ซุ่มโทษน้ำรถกับบ่แห้งอยู่ซุ่มไฟแนนซ์น่ะ บ่หยุดบ่เศร้าหรือไฟแนนซ์ก็ได้เขาก็หาเงินมาปล่อยคือกันเนาะ สิอยู่บ้านจังไดดากมันฮ้อนไหม
นี่
แม่นบ่พี่น้องว่าก็ต้องดิ้นกันต่อไประมัดระวังเอาพี่น้องใส่แมส เจลล้างมือให้เรียบร้อย มองคนหลายอย่าไปนะครับ อย่าไปวุ่นวายกับเพิ่นหาอยู่หากินพุ่นละแต่ไปไต่อึงยังรถลงข้างคลองเนาะ
เอาบ่ได้เลี้ยวนี่บ่
สิหากินทางไหนแล้วพี่น้องก็คือลำบากลำบนแท้
ฮะ
เป็นกำลังใจเด้อสุขุสุคนล่ะให้พ้นวิกฤตครั้งนี้สุขุสุคน
เด้หมดลูกป่าก็ไปปลูกเขาอีกตะไคร้เพิ่น บกกล้วยบางอย่างใหญ่สูงอ่ะ
กิน อาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายไปน้ำ ต่อต้าน ไวรัสไล่ไว้นอก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง ครับสมุนไพรไทยแท้สรสาปากเป
มาถึงแล้วพี่น้อง เอ้ยฝุ่นรถถอยแล้ว ถึงแล้วแต่ยังไม่ใช่เกี่ยวหญ้านะคะ ถึงหญ้าแล้ว เอานี่แม่เขาลำคลอง ตัดลงสี่นี่แต่แต่ลงทั้งกันนี่
ทั้งลางเพิ่นว่าสิตัดลงจังได
มันตะไคร่เขาคนนี้ แต่ตรงนี้บ่มีหรอก
บ่มีตะไคร่บ่มีมีนี่ก้อเดียวนี่
นี่กอหนึ่ง
เออ ผ่าลงมือผ่าลงมือ
พูดทางพูดก็มี
เอาเขาสิตัดอยู่จะอย่างเกี่ยวเกี่ยวเอามันต้นขิงไข่เขาเด้อ ทุ่งนา เดือนนี้ เธอมีความหมาย
ไปเลยอันหนึงอะบ่
อย่าง พี่น้องเบิ่ง ทุ่งนายายสอนมีแตะปลากับปู <laughs> มาเล่นมันนี่พี่น้องโควิดจะบ่มีเนาะ โอ้ยมวนคักพี่น้องเอ้ยเอาก็ก็ยายสอนตกหลุม หาล่ะตาเพลงไปทางไหนล่ะ เย็นสบาย ตายวายโคเรอ
เขาเกี่ยวไหวสูงผลเนาะ
เออ เขายิงนกหม้อเขาหน้าปัง <coughs> ยิ้มให้ก็บ่เห็นดอกเด้อพี่น้อง หน้ากากปล่อยวางไม่ได้เขาบอก ถ้างั้นโดนปรับ เขามีกล้องวงจรติดมาตามหลังเนาะ พุ่นตัดละทั้งพุ่น อุ้ยน้ำใสตลิ่งวิต้าไปอาบเจ้าน้ำให้พี่น้อง ใสงามงามงาม ว่าจะเอาเครื่องเกี่ยวทำไมเธอถึงเอามือเกี่ยว ฮะ ยายก่อน เอาเครื่องตัดเอามันง่ายกว่า โอ้ บ่ได้ไล่สาระเด้อจ้ามาพาพี่น้องเฮ็ดงานเด้อจ้ามาหายาหายงัวเด้อจ้าเด้อ เนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ตั้ง พันหกเจ็ดร้อยแล้วทำไมไม่มาช่วยยายกรเลย ไปไหนกันหมดเนาะ ไม่ค่อยติดตามยายสอนยายกรเลยช่วงนี้ นอนหลับทับสิบ <laughs> หยาดโควิดที่เนาะ เนาะพี่น้อง พามาเที่ยวทะเลมาเที่ยวห้วยถ้วยเที่ยวเที่ยวอันนี้ ตะกี้เป็นอันนี้ได้พี่น้องเขาจกกันว่าเบิ่งติล่ะ
เป็นเงินนาเป็นนา
เป็นหน้าได้ได้เฮ็ดหน้าได้วันนี้แต่เขาอันนี้เบิดล่ะ จกเป็นคลองเบิดล่ะพี่น้อง แบกหญ้ามาแล้ว
มาตัดกันยังไว้ข่อยเมื่อยอยู่พี่น้อง
<laughs>
เจ้าว่าบ่
ข่อยก็ว่า ข่อยว่าตัว มาตัดจังใดไข่โค่นเกี่ยว โอ้ ตอนนี้กับบักม่วงผักบุ้งเสียเอาไปให้ไก่ โอ้ วิวสวยมากเลยค่ะ ถ่ายยอดแสงนะคะ ดูนกบินเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ ก็บินหากิน เนาะ <laughs> ดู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 โอ้ ไปแล้ว มองตัดบางนานกับจังสี่บ่ บ่ได้เอาเสือกมามัดเป็นเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปแล้วหาลงมาลงงายน้องมาบ่
เออเสือกฟางหลายๆว่าตั้งแต่ยังไงโอ้
เออ
ไปว่าหยาค้นๆยังมาว่าเอาเสือกผูกเอาเถา
<laughs>
เสือกผูกเอาผูกเอา โอ้ยห่อนได้เท่านี้
ฮ้อนแห้งอีหลียังมาเขาบอกมาแต่เศร้าๆ
โอ้ยได้เท่าใดก็เอามันไปนี่
เออเมียน
เมื่อยเลย
ไปเอาตะปูดมากับเมื่อ
นี่บนนี้บนนี้ก็งามนี่
โอ้ยไปบ่ได้พี่น้องนั่งถาเขาในรถด้วยนี่ หักมาหลายๆขิงไข่นั่น <laughs> ให้ไปเอาหญ้าคือไปเกี่ยวไวๆๆอยู่ มึงหาอย่าง หัวตะไคร่บอกว่าจะเอาหญ้า โอ้ยลมพัดเวินๆดีคัก เออเย็นเย็นมีแห้งมีแห้งเด้อพี่น้อง เอออากาศร้อนโพดยายสอนสิเป็นลมแล้วนี่ มันได้ก็ได้ยินแต่เสียงเพลงแม่งนี่เนาะเอ้ยเบื่อดิ เออ
เดี๋ยวเดียวก็ออกออก
บ่
บ่ได้พอตัวมันไผได้น้ำเอา
อืม
เรียกไผเอาไผ
นั่นได้ซ้ำนั่นเองบ่ตัด อันเด้แบกมาแล้วนั่น
บ่ได้ยาได้ดกคุยบ่
บ่แบกเอา ตัดยาวอยู่ติล่ะ
ยายกูกูลงมาหยา
มาเอาตะไคร่ นั่งจักหอบ นั่งจักหอบ
มองบนยายก้อนลงนี่
บ่ เดี๋ยวก่อนเสียตะไคร่ลายอยู่บ่เดี๋ยวก่อน
เจ้าว่าอยู่ในห้องมันห้องข้างล่างมันมัน มันว่าฮ้อนเลย
ละไผสิลงไปได้ขึ้นไปได้โอ้ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว หักสุขูสุขคนสมองสบอนด้วยจ้ะขอจบคลิปอยู่บันนี้เลยจ้ะเด้อบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะจบจวดจับจับจ้า